กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมเช่นเคยเชฟนกแก้วสายฟู้ด การกินไม่ทำให้จ่อยนะครับ วันนี้ขอพูดภาษากลางหน่อยนะครับ บางทีพี่น้องที่รับชมอาจฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเสียงในฟิล์มนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ อยู่ที่ประเทศอิสราเอลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาทำการนะครับ พันยอดนะครับ พันยอดมะเขือเทศนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มพันกันแล้วนะครับ 2 วันละ ตั้งแต่เมื่อวานนี้กับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องนะครับไปดูนะครับ ว่าการพันยอดเขาพันยังไง ช่วงนี้ก็แรงงานผ่านศึกทุกชีวิตนะครับ วันนี้มาทั้งหมด 9 ชีวิตนะครับ พักเที่ยงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องแรปเปอร์การเกษตรของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับพี่น้องนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับแรงงานผ่านศึกของเรานะครับ ก็มีเพื่อนผมนะครับ น้องๆเขาพักกินข้าวนะครับ กินข้าวนะครับนี่พักกินข้าวพักเที่ยงนะครับ แต่ละมุมนะครับ นี่นะครับ ก็โทรหาลูกหาเมียกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พักเที่ยงนะครับ มาดูวิธีการนะครับ พันยอดเขาพันกันยังไง ติดกิ๊บพันยอดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ก็คือต้นมะเขือเทศนะครับ นี่ครับ ต้นมะเขือเทศนี่ครับเขาจะติดอย่างนี้ ถามว่ากิ๊บเป็นยังไง กิ๊บนี่ครับ นี่คือกล่องนะครับ กล่องของกิ๊บนะครับ กิ๊บที่ติดนะครับ ใช้ติด นี่ครับ กิ๊บก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ต้องใส่ถุงมือนะครับ ในการติดไม่งั้นเขากลัวเชื้อโรคนะครับ กลัวเชื้อโรคโดนต้นมะเขือเทศของนายจ้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ติดอย่างนี้แล้วครับแล้วเราก็จะมาพันนะครับ นี่เห็นไหมถ้าไม่ใส่ถุงมือไม่แนะนำให้จับต้นมะเขือเทศนะครับ เพราะว่านายจ้างจะด่าเอานะครับนี่ครับ พันขึ้นไปอย่างเงี้ย หนึ่งรอบสองรอบสามรอบประมาณนี้ครับ โดยประมาณต้นมะเขือเทศ อายุก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ 3 อาทิตย์ได้นะครับเนี่ยครับ นี่คือต้นมะเขือเทศ เนี่ยเป็นพันธุ์เหมือนคล้ายๆรูปไข่นะครับ รูปไข่ รูปทรงเหมือนไข่นะครับ ไอ้นี่ไม่ได้ตัดเป็นพวงนะครับ ก็เก็บเป็นลูกนะครับ เป็นลูกเรียงใส่เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะนี่ครับ เรียงใส่แบบไหนไหนเนาะนะครับ แล้วเก็บนะครับนี่ครับ นี่เก็บเรียงใส่เนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้เขาเรียกแก๊ปนะครับ แก๊ปนี่เรียงใส่อย่างนี้นะครับ เก็บนะครับเนี่ยวันนี้ก็มาทั้งหมด 9 ชีวิตนี่ครับ พี่น้องนี่นะครับนี่ครับเรียงใส่ตรงนี้นะครับ เต็มเนี่ยครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ทำการ ติดกิ๊บพันยอดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ติดกิ๊บพันยอดเสร็จนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เหลือฝั่งนี้นะครับ ไม่น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าคำพม่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ ผมมามัดเชือกเสร็จแล้วก็นี่ครับ ติดกิ๊บพันยอดต่อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์หรรษานะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับฉบับนะครับ แรงงานผ่านศึกของเราก็ พักผ่อนนะครับ พักผ่อนนะครับ พักผ่อนวันเสาร์นะครับ หยุดนะครับ เขาเรียกฉบัดนะครับ ก็คือวันเหมือนเขา เหมือนวันพระบ้านเราวันพระใหญ่ครับ นี่ครับ แรงงานผ่านศึกนี่ครับ ก็นั่งอยู่แก่อยู่มุมกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็พันยอดอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ พันยอด ไปเรื่อยๆนะครับ พันยอด นี่ครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับ ต้องหักแขนงที่มันมีแขนงมันออกมาเราก็ต้อง หักทิ้งนะครับ เนี่ย นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็ ในคำพม่าอุณหภูมิก็ สายๆมาก็เริ่มจะอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ประมาณ 40 อัพนะครับ อยู่ข้างนอกก็ประมาณ 8-9 องศาเซลเซียสนะครับ อากาศกำลัง หนาวนะครับเนี่ย ดูคำพม่านะครับ ปิดไปหมดนะครับด้วย อันนี้เขาเป็นผ้ายางนะครับ เนี่ย ปิดนะครับ ดูปิดหมด แทบจะไม่มีอากาศหายใจแต่ว่ามะเขือเทศก็โตเร็วมากเลยนะครับนี่ครับ นี่ แรงงานผ่านศึกนะครับผม วันนี้ก็พักเที่ยงก็ พาพี่น้องมาดูนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ ระบบควบคุมการปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำสายน้ำหยดนะครับนี่ครับ อยู่ตู้อยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับเรามาดูตู้ควบคุมน้ำนะครับ ปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดเข้าไปเลยนี่นะครับ นี่คือระบบปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยนะครับนี่ครับ จะใช้เป็น ระบบ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับนี่ครับ เชื่อมเข้ามานะครับนี่ครับ เป็นปั๊มน้ำนะครับ นี่ครับปล่อยนะครับ นี่ก็คือถังปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ปุ๋ยไม่รู้ว่านายจ้างผมใส่กี่ลูกนะครับ แต่ว่าเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สูตร20 20 20นะครับ ผม นี่ครับ นี่ สูตร 20-20 นะครับ ถังปุ๋ย อันนี้ก็คือระบบนะครับ ระบบน้ำของประเทศอิสราเอลนะครับเนี่ยครับ คือปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยอัตโนมัตินะครับผมนี่ ควบคุมโดยนี่ครับ น่าจะเป็นตู้คอมนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยนะครับนี่ นี่ครับ ปุ๋ยก็จะนี่เห็นไหมครับ สายปุ๋ยก็จะถูกฉีดเข้าไปเนี่ย ฉีดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ปล่อยเข้าไปเนี่ย ตามท่อนะครับเนี่ย ตามท่อนี่ครับ น้ำปุ๋ยก็จะปล่อยตามท่อนะครับ ออกไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปล่อยออกมาใช่ป่ะครับเนี่ย ปล่อยออกมาก็จะมาเนี่ยตามท่อเมนใหญ่นะครับ แล้วก็ไหลออกมาตามสายน้ำหยดนะครับเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็จะออกมาให้มะเขือเทศได้กินปุ๋ยนะครับ นี่ครับ เทคโนโลยีนะครับของเกษตรของประเทศอิสราเอลนะครับ วันนี้ก็จะได้ขอตัวไปทำงานให้นายจ้างก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ รับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะหาคลิปดีๆนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ